สิบใบเท่ามีตอนหนึ่งใบแดงนะครับคันนี้นะครับมาพ่นกันสนิมแบบสภาพเดิมโรงงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเราจะมาพ่นแบบคงสภาพเดิมโรงงานเหมือนกับออกจากศูนย์วันเรเลยนะครับการที่เราจะพ่นเดิมโรงงานนะครับเราต้องสปาช่วงล่างแบบละเอียดก่อนนะครับทำความสะอาดแม็กชาเลยครับไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนอลูมิเนียมหรือว่าตามท่อตามม้วนน้องม้วนน็อตพวกนี้ครับเราจะเก็บไว้ให้เลยนะครับซึ่งก็นะครับตรงไหนที่เป็นพื้นรถนะครับเราจะพ่นน้ำยากันสนิมสีไส้นะครับน้ำยากันสนิมสีไส้นี่ครับมันเป็นนวัตกรรมใหม่ของประเทศไทยนะครับมันสภาพเดียวเลยครับกับน้ำยากันสนิมสีดำนะครับเป็นสูตรเดียวเลยเป็นสูตรอะคริลิกเรซินเหมือนกันนะครับแค่แตกต่างกันว่าเป็นสีไส้อันนี้นะครับก็อยู่ในขั้นตอนการที่เราเก็บงานนะครับฝั่งนู้นก็กำลังพ่นอยู่นะครับซึ่งข้างล่างนี้ก็กำลังเป๊ะนะครับตามบาคงบาคู่นะครับเราจะปิดเจ้าไอ้หมดเลยนะครับเนี่ยมาเลยนะครับว่าคันนี้นะครับพอเสร็จแล้วนะครับผมบอกเลยนะครับว่าสภาพเดิมโรงงานนี้นะครับเหมาะกับคนที่อยากได้แบบรถเดิมๆออกจากศูนย์แบบสดๆนะครับบางคนเขาไม่อยากพ่นสีดำนะครับอยากจะพ่นสีใช่นะครับจัดได้เลยนะครับแบบนี้ผมบอกเลยว่าสวยงามแน่นอนครับผม